ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์
กิจกรรมจัดหางานที่เถาหยวน ซินจู และเหมียวลี่ เปิดรับสมัครพนักงานกว่า 8,300 ตำแหน่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ธุรกิจร้านอาหารและร้านค้าปลีก เดือนพฤศจิกายนนี้ สำนักงานพัฒนาแรงงานสาขาเถาหยวน ซินจู และเหมียวลี่ จะจัดกิจกรรมจัดหางานด้วยกันทั้งหมด 9 รอบ ในเมืองเถาหยวน ซินจู และเหมียวลี่ โดยจะมีตัวแทนจากบริษัททั้งหมด 244 แห่งเข้าร่วม ตำแหน่งงานว่างรวมกว่า 8,300 ตำแหน่ง เซ็นสัญญาซื้อของแบบผ่อน ระวังตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ นักศึกษาไต้หวันหลายร้อยคนโดนมาแล้ว ล่าสุดมีรายงานจากมหาวิทยาลัยหลายแห่งในภาคกลางของไต้หวัน ว่ามีมิจฉาชีพหลอกลวงนักศึกษา ด้วยวิธีการชักชวนให้เซ็นสัญญาผ่อนชำระเงินแบบไม่ใช้บัตรเครดิต โดยอ้างตนว่าเป็นพนักงานขายอุปกรณ์ไอที เข้าไปทักทายพูดคุยกับนักศึกษา ชักชวนให้ซื้อโทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์ไอทีอื่นๆ เพื่อการลงทุน ซึ่งนอกจากจะไม่ได้ของแล้ว ยังต้องแบกรับหนี้จำนวนมากอีกด้วย เราจึงอยากเตือนผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และนักศึกษาต่างชาติให้ระมัดระวังเมื่อซื้อของหรือเซ็นสัญญาใดๆ ควรตรวจสอบรายละเอียดให้รอบคอบก่อนทุกครั้ง เตรียมพบกับเทศกาลเมืองคริสต์มาสนิวไทเป 2023 เริ่ม 17 พฤศจิกายนนี้ เทศกาลเมืองคริสต์มาสนิวไทเปปี 2023 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 1 มกราคมปีหน้า โดยจุดเด่นของงานในปีนี้คือมาสคอตหมีซานต้า ขนมหวานชวนฝันรอบๆต้นคริสต์มาส และการแสดงประติมากรรมแสงสีสามมิติสุดตระการตา นอกจากนี้ยังมีการประดับไฟสว่างไสวทั่วงาน ตลาดนัดธีมคริสต์มาส คอนเสิร์ตจากศิลปินดัง และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ กระทรวงดิจิทัลเตือน SMS ของรัฐต้องเบอร์ 111 เท่านั้น ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงเศรษฐกิจ กระทรวงแรงงาน สภาวิจัยแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัล และเทศบาลเมืองไถหนาน ได้เข้าร่วมทดลองใช้งานแล้ว แพลตฟอร์ม 111 เป็นช่องทางที่ค่อนข้างรัดกุมและน่าเชื่อถือ มีเพียงหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นที่จะสามารถส่งข้อความไปยังประชาชนได้ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ